กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว FC นกเขาใหญ่นะครับ นำพาพี่น้องมาเบิ่งชานนกเขาใหญ่ครับ หรือว่าชานนกต่อดิน จากน้องชายน้อย อหิงสา นามเฟซเพิ่นนะครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ โกสุมพิสัย สารคามเด้อครับเด้อ สนจิตสนใจนะครับ เป็นงานที่งามละเอียดนะครับ ความกว้าง 24 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 นิ้วนะครับ เป็นงานที่แข็งแรง ละเอียดนะครับ โตชานนี่คันมักใส่พรม เพิ่นก็ใส่ให้นะครับ แต่ว่าผมสิมาตัดเป็นสองแผ่น เวลาล้างก็จั่งจะได้ถอดง่าย ผมจะเอาตะปูเกี่ยวหมุนทับนะครับ ตัวนี้ที่ผมแต่งใส่กระบอกน้ำ ผมซื้อไว้ถ่าน้อง แล้วก็ผมมาเจาะใส่หลักเองนะครับ ผมบ่ให้น้องเจาะ ผมมักหม่องใดผมเจาะเองครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ 1,300 บาท พร้อมส่งนะครับ ส่ง EMS ด่วนเลย น้องส่งให้เมื่อวานนะครับ จากโกสุมพิสัย สารคาม มาฮอดมื้อนี้นะครับ แบบงามนะครับ งานละเอียด นกขี้ร้ายนี่บ่เป็นตาใส่ไปแล้วครับ ครับ งานละเอียดแฮงนะครับ ผมก็นกบ่เก่งดอก แต่อันซ่อนมันงามก็เลยซื้อมาไว้ครับ นี่นะครับ พี่น้องสนจิตสนใจ ติดต่อเพิ่นเลยนะครับ อหิงสา ชานนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบพระคุณ FC นกเขาใหญ่เฮา สู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีครับ